นี่อยู่ผมช่างโด่งในช่องช่างโด่ง DIY ครับ วันนี้ผมจะพามาทำดัดเหล็กเส้นแบบง่ายๆจากเศษเหล็กเหลือใช้ครับ
เหล็กเส้นนี่กี่หุน
อ่าสามหุ่นครับ
ฮะ
เหล็กสามหุ่นครับ
สามหุนโอเค
ใช่ครับ
ก็จะจะทำเครื่องดัด
ใช่ครับ
ทำที่ดัด
ใช่ที่ดัด
เป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ครับ
มันจะดัดได้เหรอช่างโด่ง
เดี๋ยวไปดูกันในคลิปเลยครับ
ดูว่าทำแบบไหนใช่ไหม
ใช่ครับ เราจะล็อกตัวนี้ก่อนตัวร่อง
ฮะ
ตัวร่องไว้สำหรับดัดเหล็ก อย่างนี้ เราจะล็อกมันก่อน
อ๋อ เป็นลักษณะแบบนี้นะ
ใช่ครับ
อ่าล็อกยังไง
เชื่อมล็อกครับ
เชื่อมล็อกเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้เชื่อมที่ตัวมันเลยใช่ไหมช่างโด่ง
ใช่ครับ
เสียไหม
ไม่เสียครับ
ไม่เสียเสียเขาเจียออกได้นะช่างโด่งบอก
เอาเอาเหล็กหรือว่าน็อตอะไรก็ได้ที่ไม่ใช้ ใส่ไว้ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นป่ะ
มึงใช้คำว่าไม่ใช้
ใช่ครับ
มึงต้องใช้คำว่าเหลือใช้
ใช่
แต่ยังใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้อยู่ครับ
โอเค อันนี้ทำยังไงพี่โด่ง
อ่า เราจะมีน็อตตัวเมียอยู่ข้างในเบอร์สิบเจ็ดเห็นป่ะ
อ๋อโอเค
เรายังไม่ได้เชื่อม
ล็อกไว้นะ
ตัวนี้เราจะไม่เชื่อม
เชื่อมไหม
ไม่เชื่อมครับ
เอาไม่เชื่อมมันจะอยู่เหรอ
อยู่ครับ
อ่ะโอเคทำไงต่อ
เราก็มาเชื่อมตัวดัดอีกทีนึง
ฮะ
ตัวดัดเหล็กอีกทีนึงตัวนี้
จะจะลงไปเป็นยังไงครับจะอยู่ยังไง
จะอยู่อย่างนี้
อ๋อโอเคเชื่อมหมดทุกตัวนะ
ใช่ครับ ยกเว้นตัวนี้ตัวเดียว
โอเค
นี่ครับ เราจะหาเส้นเหล็กสักขนาดนี้หรือยาวนี้ก็ได้ครับ
ประมาณนิ้วหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเคเหล็กสามหุ่นนะ
เรา ใช่ครับ เราจะทำการล็อกตรงนี้
สาม อ๋อล็อก
กันเหล็ก กันเหล็กดีด
ล็อกไว้กันลื่น
ใช่ครับ
กันลื่นหรือกันรูดนี่แหละนะ
ใช่ครับ ที่เราเชื่อมล็อกเสร็จแล้วเราก็จะมาล็อกกับโต๊ะเลื่อนของเรา
โต๊ะที่ไม่ได้ใช้
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ ใช้ครับ
โต๊ะ
ใช้โต๊ะใช้อยู่ครับ
อ๋อโอเคใช้เป็นประโยชน์นะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเจียวออกได้นะ
เกี่ยวได้หมดครับ
เรื่องเรื่องนะครับช่างโด่งบอกว่านะก็ขอยืมก่อนนะครับว่าจะทำการถ่ายงานนะครับให้ เอฟ ซี นั่นแหละได้รู้ได้ดูนะครับว่าเอ่องานแบบนี้มันสามารถทำได้ง่ายๆนะครับก็ตัวดัดเหล็กเส้นนะ
ใช่ครับ
เอ่อสามหุนสองหุนสี่หุนได้หมดนะ
ได้ครับ เราเชื่อมล็อกกับโต๊ะเสร็จเราก็จะดัดโชว์ครับ
อ๋อหลังจากเชื่อมเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นยังไงอ๋อตัวนี้ตัวตัวอะไรตัวขัด
ใช่ครับ ตัวขัด
อ่าอ่ะโอเคนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับเอ่อจริงๆแล้วอันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะ
ได้ครับ
แต่เราไม่ใช้
ไม่ใช้ครับ
อ่ะโอเคนะครับก็วิธีการดึงนะครับจริงๆต้องดึงฝั่งนี้นะครับช่างโด่งดึงฝั่งโน้นนะครับ
นี่จะดัด
วิธีการดัดนะครับ ก็ดึงตรงๆแหละนะ นี่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
อ่า อันนี้ดัดเอ่อสี่สิบห้าเลยนะ
ใช่ครับ สี่สิบห้า
อ่า อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ช่างโด่งนะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เอามาฝาก เอฟ ซี ใช่ไหม
ใช่ครับ ฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชม
ครับ
หากใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ผมนะครับ ในช่องช่างโด่ง ในช่องช่างโด่ง DIY นะฮะ
ช่างโด่ง DIY นะครับก็
ใช่ครับ
ฝากไปกดติดตามด้วยนะ
ใช่ครับผม
ครับ